โอ้โหเย็นเขา
ครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับเจ้าสวิตช์อีกแล้วนะครับคันนี้ก็มาด้วยอาการเดิมๆของรถเบนซินก็คือเดินเบาไม่นิ่งเดินเบาสะดุดหรือว่าเดินไม่ครบสูบนะครับ เบื้องต้นก็ลูกค้าเปลี่ยน คอยมาแล้วเนาะ3หัวเนาะ คอยมาแล้ว3หัวแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนมาแล้วแต่ก็ยังไม่หายเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดูครับ ว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ จะสังเกตได้เห็นได้ว่ารถมีอาการสั่นนะครับเดินไม่ครบสูบเดี๋ยวเรามาเช็คคอยดูนะครับ เวลาดึงแล้วรถมีอาการโยกมากกว่าเดิมแสดงว่าตัวนั้นปกตินะครับ แสดงว่าตัวนั้นปกตินะครับเวลาเราโยกขึ้นมานะครับ นี้ สูบ3ดึงแล้วผิดปกตินะครับ อันนี้ ก็ปกตินะครับแสดงว่าสูบมีปัญหาที่สูบ3นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คคอยสูบ3กันนะครับ แต่ว่าคอยสูบ3นี้เพิ่งเปลี่ยนมานะเราก็เช็คด้วยการ มันน่าจะไม่มีเรื่องการแตกออกข้างหรือแตกใน ก็เดี๋ยวเราใช้หัวเทียน ลองดู ว่ามีไฟไหม ถ้าไฟออกก็ตัดเรื่องระบบสายไฟออกไปหรือว่าตัดเรื่องระบบกล่องออกไปสตาร์ทดูครับ ไฟมานะครับสังเกตดูครับ ไฟมา ดับครับ แสดงว่า คอยไม่ได้มีปัญหานะครับคอยที่เปลี่ยนมาใหม่แสดงว่ายังดีอยู่ ก็เดี๋ยวมาดูเรื่องหัวฉีดกันก่อน หัวฉีด บางครั้ง สายอาจจะขาดใน เคยเจอเหมือนกัน เดี๋ยวลองสตาร์ทดู จะสังเกตได้ว่า มีไฟมานะ แสดงว่าสายไฟตัวนี้ไม่ได้ขาดนะครับ ดับ แล้วก็หัวเทียนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะหัวเทียนลองถอดออกมาดูแล้วหัวเทียนถอดมาดูหน่อย ครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของหัวเทียนสูบ3นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นมีคราบน้ำมันเครื่องเนาะ ใช่ไหม น้ำมันเครื่องสูบ3แล้วก็ สูบ4ก็มีนะมีบางๆมีบางๆไม่มีที่หัวนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไฟมันออกไหม หัวเทียนตัวนี้ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูสูบ3นะครับว่าไฟออกไหม ก็สังเกตเห็นได้ว่าไฟออกปกตินะ ก็สันนิษฐานเบื้องต้นน่าจะเป็นหัวฉีดเดี๋ยวเราลองถอดหัวฉีดออกมาดูไส้กรองก่อนนะว่ามันแตกไหมนะ ถ้าเกิดว่าไส้กรองมันแตกมันก็จะไปอุด ทางเดินน้ำมัน แล้วก็ทำให้น้ำมัน ออกไม่เต็มที่นะครับตัน ก็ทำให้เครื่องเดินสะดุดได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคในการถอดหัวฉีดนิดหน่อยนะครับก็คือก่อนจะถอดก็ให้เราเป่าลมให้เศษขยะที่มันอยู่ข้างๆนี้ออกให้ดีก่อนนะครับหรือไม่ก็ถ้าให้ดีก็คือทำการล้างไปก่อนแต่ก็ถ้าเกิดว่าเป่าแล้วมั่นใจแล้วว่าไม่มีเศษขยะหรือเศษฝุ่นก็ ถอดได้นะครับแล้วก็หลังจากถอดแผง หัวฉีดแบบนี้นะก็ให้เราถอด เราอย่าไปหงายขึ้นนะครับ อย่าไปชี้หัวฉีดขึ้นแล้วก็ถอดนะครับเพราะว่าบางทีเศษพวก ไส้กรองที่มันแตกแบบนี้ครับ ไส้กรองที่มันแตก มันอาจจะ เข้าไปในรางได้ พอถ้าเราไปทำการล้างหัวฉีดอะไรมาใหม่แล้วไส้กรองที่อยู่ในรางนี่อาจจะเข้าไป ในหัวฉีดได้ครับผม ก็เดี๋ยวเราทำการดึงลงมาข้างล่างนะครับ ดึงประมาณนี้นะครับ เวลาเช็คหัวฉีดนี้เราก็จะทำการเช็คทั้ง4หัวเลยนะเพื่อดูปริมาณน้ำมันว่ามันออกเท่ากันไหมนะครับถ้าตัวไหนไม่เท่าก็ทำตัวนั้นนะครับ ทำตัวนั้นให้มันเท่ากันแต่ก็ทำปริมาณน้ำมันให้เท่ากันนะเนี่ยเหมือนอย่างตัวนี้นะ เศษที่มันแตกนะถ้าเกิดว่าเราชี้ขึ้นฟ้าแล้วดึงออกเศษเนี่ยมันจะย้อนลงไป แล้วเอาออกยาก ต้องถอดออกมานะบางคันมันเป็นกิ๊บแบบ
กิ๊บล็อก
กิ๊บล็อกไม่ไอ้กิ๊บล็อกมันง่ายเลยแต่ว่าบางมันเป็นกิ๊บล็อกเหมือนกิ๊บล็อกเอ็น ถอดยากตัวนั้นนะ ถอดกัน ถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษนี่ถอดกันตาเหลือกก็ไม่ออก โอเคไหมครับเดี๋ยวเรามาดูว่า นี่เป็นสูบ1เนาะ สูบ3ที่มีปัญหาอยู่ สูบ3ที่มีปัญหาอยู่ลองขอฝ่ามือหน่อย เคาะดูหน่อย นี่นะครับนี่ก็คือเศษของไส้กรองที่มันแตกนะครับ พอมันแตก มันก็จะเป็นแบบนี้ นะ มันก็จะไปอุดทางเดินน้ำมันแล้วก็น้ำมันก็ฉีดไม่เต็มที่นะเดี๋ยวดูตัวอื่นไปด้วยนะครับอันนี้คือสูบ3ที่ว่ามีปัญหานะครับ สูบอื่นแตกไหมดูก่อนว่าแตกไหม มีเศษเหมือนกันเมื่อกี้ไปไหนละ ดูร่องรอยไปไหนละ แตกเหมือนกันใช่ไหม แตกเหมือนกันสูบอื่นครับ นั่นสูบ4สูบ3อันนี้ก็แตกเหมือนกันนะครับจ่าๆเลยครับก็คือแตก เศษพวกนี้มันจะไปอุดทางเดินน้ำมันนะครับทำให้ น้ำมันฉีดออกไม่เต็มที่นะครับ นี่ก็คือ2สูบละนี่ เอาออกก่อน ครับ นี่ก็จะมีเศษ ก็คือไส้กรองแตกทุกหัวนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมไส้กรองมันถึงแตกนะครับหนึ่งก็คืออายุการใช้งานของมันนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติก นะ เวลาเราเติมน้ำมันอาจจะเติมไปผิดเบอร์บ้างผสมบ้างอะไรบ้างก็อาจจะทำให้ ไส้กรองตัวนั้นเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยว เราก็จะทำการนำหัวฉีดไป ตรวจเช็คแล้วก็ล้างแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนชุดซ่อมมันใหม่นะครับแล้วก็จะนำมาใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ ครับหลังจากที่เรานำหัวฉีดไป ล้างแล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมแล้วก็นี่ก็จะเป็นหน้าตาของหัวฉีดที่เราทำเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทำการถ่าย ให้ดูนะครับว่ามันทำยังไงนะ ก็นี้ก็จะเป็นไส้กรองแท้นะครับ แท้อันนี้ก็จะเป็น ทองเหลืองแล้วก็ด้านในก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ทำ ใหม่ทั้งหมดนะครับ เช็คแล้วก็ปริมาตรน้ำมันได้ค่าปกตินะครับก็เดี๋ยวทำการใส่แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะเดินเรียบหรือว่าสะดุด นะครับ ครับหลังจากที่ประกอบหัวฉีดเสร็จแล้วนะครับก็เราได้ทำการเปลี่ยนคอยเป็นคอยของ ติดรถของเขานะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันเป็นคอยใหม่คอยใหม่อยู่ไหนวะเมื่อกี้นะ อะไรนะ นี่ก็จะเป็นคอยใหม่ที่ เพิ่งเปลี่ยนมานะครับแต่ว่าเราถอดออกไปก่อน เราใส่เป็นคอยเดิมก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ เครื่องนิ่งเลย แล้วก็เดี๋ยวมาวัดดูคอยนะครับ การเช็คคอยนะครับเผื่อใครลืมนะครับก็เวลาดึงถ้าเกิดว่าเครื่องมันสั่นแสดงว่า ปกติ นะครับ โอเค โอเคปกติ อันนี้ใส่ดินวะ โอเคครับผมแต่บางครั้งมันอาจจะ ปกติแต่อาจจะแตกออกข้างด้วยก็ได้อันนี้ก็ต้อง ออกมาเช็คดูข้างนอกว่าเวลาสตาร์ทไฟมันออกข้างๆหรือเปล่า เดี๋ยวลอง ดับเครื่องก่อน ก็วิธีเช็คก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ อ๋ออันนี้พันสกอตเทปแล้ว น่าจะไม่แตกออกข้างแล้ว เนี่ยครับอาจจะดูเนี่ยเห็นไหมเห็นไฟแตกออกข้างไหมครับแสดงว่าคอยตัวนี้มีปัญหา บางทีก็อาจจะทำให้ไฟไม่เสถียรได้ ปกติแล้วไฟมันจะออกตรงนะมันจะไม่ออกข้างแบบนี้ มันจะแตกอยู่ข้างเดียว แสดงว่า ตัวนี้ก็มีปัญหาเพราะว่าพันสกอตเทปเอาไว้ แล้วก็สังเกตง่ายๆครับถ้าคอยมีปัญหาดับเครื่องก่อนนะ ถ้าเกิดว่าคอยมีปัญหาเราสังเกตดูครับว่ามันจะมีรอยแตก รอยแตกรอยงาแบบนี้ครับก็ เราต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับโอเคเปลี่ยนไปด้วยไอ้ตัวอื่นอ่ะ เปลี่ยนตัวใหม่มา เดี๋ยวถ้าไม่เปลี่ยนตอนจังหวะเร่ง ต้องการรอบสูงๆนี้เรียบร้อย เอาเปลี่ยนเป็นอันนี้ก่อน เอาตัวนี้มานี่มันยาวกว่าผมจะลองดูด้วย ตัวไหนที่มันพันอยู่ ตัวใหม่เข้าไปนะ ไม่ใช่เอาแล้วก็นี่เป็นตัวใหม่ใช่ไหมไอ้นั้นตัวเก่ามาดูดิว่ามันออกข้างไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราดูภายนอกก่อนนะครับ โอ้ภายนอกนี้แตกเห็นชัดเจนเลยครับ อย่าเผลอเอามือไปจับนะครับ นะ แตกออกข้างอย่างนี้ ก็เรียบร้อยครับ เปลี่ยนใหม่ครับ โอเคครับผม ก็แสดงว่า ฟอยล์ที่ เดี๋ยวเรามาดูตัวใหม่กันนะครับอันนี้คือตัวใหม่ที่ลูกค้าเปลี่ยนมาว่ามันแตกออกข้างไหม ครับ นะครับ คือไม่มีประกายไฟแตกออกข้างเลยครับ แสดงว่าสองตัวที่เขาถอดออกไปเปลี่ยนก็เสียนะครับก็คือมันแตกออกข้างก็ เดี๋ยวเราใส่ตัวใหม่ไปด้วย ครับผมเดี๋ยวดูตัวนี้หน่อย ตัวนี้เป็นตัวดีอยู่ใช่ไหมดีอยู่เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันแตกออกข้างไหม
ไม่รู้สึก
แต่ถ้าว่าแตกออกข้างก็เดี๋ยวค่อยคุยกับลูกค้าดู แตกออกข้างเหมือนกัน แตกข้างเหมือนกันแสดงว่าแตกออกข้าง3ตัวเลย นะ มันแลบออกข้าง ไฟมันอาจจะไม่เสถียร ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใส่ตัวเดิมไปก่อน ตัวเดิมติดรถมาก่อน โอเค มันยังพอใช้งานได้ หรือใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวต้องเรียกลูกค้า
เอาไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ปล่อย โอเค ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆ น้าๆ ที่ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ